คอมเมนต์นี้ เคลียร์ทุกเรื่องคาใจ กุ้งพลอย หรือ ติ๊ก บิ๊กบราเธอ ควรอ่าน กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาอีกครั้งสำหรับเรื่องราวความขัดแย้ง ของหนุ่ม ศรราม และอดีตภรรยา ติ๊ก บิ๊กบราเธอ หรือ กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ หลังฝ่าย กุ้งพลอย โพสต์คลิปของลูกสาวน้องวีจิลงในอินสตาแกรม พร้อมข้อความในทำนองซัดฝ่ายผู้เป็นพ่อว่า เลี้ยงลูกยังไงทำไม น้องวีจิถึงมีพัฒนาการช้า จนตอนนี้ยังถอดกางเกงเองไม่ได้ พร้อมกับทวงขอให้ลูกได้กลับคืนสู่อกของแม่ ทำบุญใส่บาตรไปก็ไม่ช่วย ก่อนถามสังคมว่าจะให้คนติดเหล้าเลี้ยงลูกจริงเหรอ ท้าให้ฝ่ายหนุ่มเลิกเหล้าเพื่อดูว่าใครจะทำเพื่อลูกมากกว่ากัน ก่อนที่ฝ่ายหนุ่ม ศรราม จะตอบโต้กลับทุกข้อกล่าวหาของทางฝั่งอดีตภรรยา ยืนยันว่าเรื่องพัฒนาการของลูกไม่ได้มีปัญหา ตนเลี้ยงลูกอย่างดี และไม่ได้ติดเหล้าตามที่อดีตภรรยากล่าวหา ตนเป็นพ่อคนแล้ว อายุขนาดนี้แล้ว รู้ว่าอะไรควร หรือไม่ควรทำอยู่แล้ว ส่วนที่เขาบอกว่าตอนนี้พร้อมจะดูแลลูกแล้ว ขอให้เขาได้ดูแลลูกได้ไหมนั้น ตามที่ได้บันทึกหลังใบหย่าก็ระบุชัดเจนว่าตนมีสิทธิที่จะเลี้ยงดูลูกแต่เพียงผู้เดียว และอีกฝ่ายก็บอกเองว่าไม่เอาลูกแล้ว ตนก็แค่ทำตามความต้องการของอีกฝ่ายเท่านั้น ซึ่งตนก็ได้เก็บเอกสาร และหลักฐานทุกอย่างไว้ครบหมด จากนั้นก็มีการตอบโต้กันไปมา ดูคล้ายเรื่องจะไม่จบง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ชาวเน็ตได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก โดยมีหนึ่งคอมเมนต์ที่ถูกกดไลค์และแชร์ต่อกันจำนวนมาก ก็คือคอมเมนต์ที่พูดถึงเรื่องพัฒนาการของเด็ก ซึ่งชาวเน็ตแนะนำว่าอยากให้ กุ้งพลอย ได้อ่าน ระบุว่า แม่อย่ากังวลค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ เด็กๆอยู่ อนุบาล2ย่างเข้า 4-5 ขวบ ไป รอคุณครูจะงดแพมเพิร์สให้กินข้าวเอง พับที่นอนกลางวันเอง ฝึกไปฉี่เอง ในห้องน้ำ และฝึกแปรงฟันเอง แล้วถ้าไป รอแล้ว ลูกทำเองยังไม่ได้เท่าเพื่อน แม่ค่อยโวยวายนะคะ ใจเย็นใจเย็นค่ะ อย่าเร่งเกินไป ค่อยๆปรับไปค่ะแฮชแท็กจากคุณแม่ลูกสอง